สวัสดีครับ มาพบกับเที่ยวนี้ไม่มีวันลืมกับรสชาติที่ไม่มีวันลืม วันนี้เราได้ข้าวเหนียวหน้าปลาแห้งมานะครับ ในพาราเท่าไหร่เพิ่นเท่าไหร่นะ กี่บาทนะข้าวเหนียวนี่กี่บาทข้าวเหนียวปลาแห้งกี่บาท ในราคาสิบบาทนะครับ <laughs> โอ้ใครเคยกินบ้างเอ่ยเรามาชิมกันดู ลองใช้มือดู ขออนุญาตใช้มือนะครับ อืม เป็นข้าวเหนียวมูน มันมันหวานปลาแห้งไม่รู้ปลาเลย รู้ไหมปลาอะไรเพื่อนปลาแห้ง อืม น่าจะเป็นปลาอะไรปลาสลิดป่ะอืมอร่อยมาก อืม <laughs> ฝากติดตามด้วยนะครับ กับเที่ยวนี้ไม่มีวันลืม อร่อยมาก เราก็จะมารีวิวของกินของหวาน ขอบคุณครับ เที่ยวนี้ไม่มีวันลืม